เอาละฮะกลับมาเบรกสองของรายการเนวัดดาวออนทีวีนะครับทาง
ครับผม
True Vision ช่อง สี่สิบแปด แล้วก็ เจ็ดสิบเอ็ด นะรวมถึงกล่องหรือว่าจานอะไรก็ตามแต่นะครับติดตามรายการเราได้นะครับทุกวันพฤหัส
ครับผม
สามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับแล้วก็ เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่สองสองศูนย์นะครับทักทายกันได้เหมือนเดิมนะครับอ่ะมาคุยกันดีกว่าเรื่องของสัตว์เลี้ยง
ครับ
เลี้ยงไหมเคยเลี้ยงไหม
ก็เลี้ยง
นอกเหนือจากมูแล้วมีมีตัวอื่นไหม
ก็มีก็มีเลี้ยงหมาเป็นหมาที่ จะบอกว่าเป็นหมาที่ยังไงอ่ะ จะบอกว่าดีก็ดี <laughs> จะบอกว่าดีก็ดีจะบอกว่าเลวก็เลวหมาวัดเนี่ยแหละเวลามีเวลามีหมาวัดออกลูกมาก็บางทีเห็นสงสารแล้วจะปล่อยว่าตายเอาเอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยง
จะจะจะรู้ไหมล่ะ หมาพันหมาพันอะไรหมาพันอะไร อ๋อมาวัดนะเจ๊ เออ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  บางก็มีคนบอกมีชื่อไอโบ้ตัวหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่ใช่ที่บ้านรู้เออที่ที่ทีมงานรู้เพราะว่าไปมาแล้วไอ้โบ
เหรอ อ๋อเหรอถามเรื่องของการเลี้ยงหมาก่อน เนเห็นไงว่าบางคนเนี่ย ชื่นชมชื่นชอบตอนตัวเล็กพอมันโตขึ้นน่าเกลียดเอาไปปล่อยวัด
เอาไปปล่อย เอออันนี้
มันเหมาะไหมเนี่ย
อันนี้ไม่ไม่เห็นด้วยอืมอันนี้ไม่เห็นด้วยคือแบบว่า
มันมันภาระนะ แล้วจะปล่อยยังไงเนี่ยก็คือ
คือถือว่าเป็นคนที่ใจดำมากอ่ะเลี้ยงมันมาไม่มีความผูกพันกับมันเลยเหรอ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงมันมาไม่ก็แบบ
อืม เคยฟังข่าวนะบางทีเนี่ยเจ้าของหมาบางทีเนี่ยขับรถไปที่วัดแล้วก็ เอาหมาลงมาปุ๊บขับรถหนีก็มีนะ
อืมแล้วหมาวิ่งตาม
เออ
ดีใจ
อันนี้นะเคยดูในหนังไงไอ้นะมะหมาสี่ขาครับไงเออมันมีอย่างนี้เยอะนะคือแบบว่า เลยเลยจุดของความน่ารัก
ครับ
ตอนประมาณทักเดือนสองเดือนน่ารัก
บางทีหมาเป็นโรคหน่อยหมาเป็นโรคหน่อยไปปล่อยแหละ
อ่า
แบบเนี้ย
เออนะฮะอ่ะเรามาดูเคสหนึ่งนะฮะต้องบอกว่าอยู่แถวบ้านผมเอง แถวดินแดงนะครับเป็นเรื่องของ
ครับผม
ผู้ชายเนี้ย เขา เกิดโทสะเนื่องจากลูกเนี่ยโดนหมากัด
อืม
ซึ่งหมาที่ว่าเนี่ยเป็นหมาที่มีเจ้าของด้วย
ครับ
นะฮะก็เลยแบบเอาไงดีวะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำเองมั้งจะสั่งลูกน้องหรือไงเนี่ย จับหมาใส่กระสอบอะไรเงี้ยทุบตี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 อย่างเงี้ยจนไอหมาที่ แจ็คพอตเนี่ยนะอาการสาหัสกะโหลกแตกตาขวาทะลัก เนอะไหม ซึ่งแน่นอนครับจากคำบอกเล่าของพ่อเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าขอถามสักนิดทีถ้าเป็นคุณจะโมโหไหมอยู่ดีเนี่ยหมาก็มาวิ่ง กัดลูกจนร้องไห้ ซึ่งโหความเป็นพ่อเนี่ยมันก็อาจจะอดรนทนไม่ไหวก็เลยต้องสั่งสอนหมาซะหน่อย อันนี้อย่างแรกเนี่ยถ้าเป็นเน ถ้าเคสนี้เกิดกับวันหนึ่งหมามางับหัวไอ้ฟาดขึ้นมาทำไอ้ฟาดเนี่ยทำไง
เอาเราตอบกันแบบตรงๆเลยนะ
ตรงๆเลย
น่าจะตี
ตี
น่าจะตีถึงเวลานั้นน่าจะตีน่าจะเตะแต่คงจะไม่ถึงกับแบบว่า
เตะพอไหม ตีหมา สาหัสสากัน
ใช่
อืม
คือตีให้มันวิ่งอ่ะ คือแบบจะบอกยังไงดีอะถ้า
คือมันโมโหเนาะ
ถ้าตอบว่าไม่ตีเลยก็คือจะโกหก จะเป็นการตอบแบบโกหกจะเป็นการแบบเฟกอะจะเอาแบบตรงๆเลยคือณวินาทีนั้นน่าจะตี
มันจะเฟกเฟกไป แล้วถ้ามันวิ่งไหนก็ต้องตามมันให้ได้
น่าจะตีถ้าเจอก็น่าจะตีแต่ถ้าพ้นจากวันนั้นไปแล้วอย่างเงี้ย
อืม
พ้นจากนั้นอ่ะอารมณ์เย็นลงก็น่าจะคงคงคงปล่อย
และคิดว่าจะสืบสาวแล้วเรื่องไหมว่าไอ้หมาตัวเนี้ยที่ว่าเนี่ยมีเจ้าของไหมหรืออาจจะเป็นหมาจรจัด แล้วจะไปเอาเรื่องเจ้าของไหม
ก็คงโหชั่วโมงนั้นอารมณ์โมโหก็คงไม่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 สืบแล้วล่ะ
อืม
คงถ้าเจอก็ก็ก็คงตีตอบกันแบบตรงๆอะนะ
อืม
ตอบกันแบบตรงๆบาง
นะฮะ
บางคนบางคนก็อาจจะตีมันทำไมมันไม่รู้หรอกว่าเป็น อะไรมันเป็นสัตว์เป็นอะไรเราเลี้ยงหมาเองเนี่ยเวลาหมาเรากัดคนอื่นเนี่ยเรายังตีเลย
อืม
ตีปากตีอะไรเงี้ยเคยเคยตอนเด็กๆเอารองเท้าตีปากให้รู้ว่า
ซึ่งตามตามหลักเนี่ยถ้าหมาที่มีเจ้าของ สมมุติว่าวันหนึ่งหมาของเน
ครับ
ไปกัดชาวบ้านเขาคนที่ต้องรับผิดชอบก็ต้องเป็นเนถูกป่ะ
ใช่
เพราะเราเป็นเจ้าของมัน
ใช่แล้วผมตีด้วยไอโบ้นี่ไงไอโบ้เนี่ยกัดกัดคนบ่อย
เออ
กัดบ่อยมาก
แล้วสมมติถ้าคนนั้นโดนกัดเนทำไง
เราก็ต้องเสียค่ายงค่ายาให้เขาเสียอะไรให้เขาตามตามตามแบบธรรมเนียมอยู่แล้ว
อ๋อ เคยมีเคสหนึ่งหลายทีแล้วหลายข่าวแล้วหลายครั้งแล้วที่แบบว่าเอ่อคนเลี้ยงหมาเนี่ยไม่ได้รับผิดชอบเขาเขามีกฎหมายไงว่าถ้าหมาอุจจาระหรือว่าปัสสาวะในที่อื่นๆเงี้ยอย่างโดยเฉพาะอุจจาระเนี่ยต้องเก็บ บางครั้งหมาของเราเนี่ยไปเอะอะไปถ่ายได้ถ่ายราด จนวันดีคืนดี เจ้าของบ้านหน้าบ้านเขาโมโหก็มายิงตายก็มีเหมือนกันนะ
อืมอันนั้นก็ ก็แรงไป
เออ
อันนั้นก็แรงไป
นะฮะ อ่ะก็อย่างที่บอกไปครับว่า
แต่ในกรณีนี้ถ้าบอกว่าเอาใส่กระสอบแล้วลุมตีก็ถามว่าสมควรโดนจับไหมผมก็ว่าก็น่าจะสมควร
อืม มันหนักไปปะ มันหนักไปฮะ
อืมมันมันมันหนักไปน่าจะสมควร
ควรจะใส่แค่ถุงพอ กระสอบมันใหญ่ไป ถุงดีกว่า
ครับผม เอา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 
เอาเอา เพราะเบื้องต้นนะฮะมีการแจ้งข้อหาการทารุณกรรมสัตว์คนคนนี้นะฮะมีโทษสูงสุดก็คือจำคุกสองปี
ปรับสี่หมื่นบาท
จำคุกสองปีนะฮะจำที่คุกไหนก็ไม่รู้เหมือนกันปรับ สี่หมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
ผู้จำ จำคุกสองปีนี่พอพอพอคดียาเสพติดเลยนะเนี่ย
มันเป็นเรื่องของความรู้สึกว่ะเรื่องของ จิตใจโดยเฉพาะคนที่รักหมารักสัตว์เนอะว่าประมาณนั้นนะฮะอ่ะก็ถือว่าเป็นเคสหนึ่งที่
ใช่
น่าจะ ใกล้ตัวเราแหละเพราะว่าอย่างหมาอย่างแมวเนี่ยมันก็ เป็นความผูกพันนะเนาะ
อืม
แมวมันเคยไปกัดใครไหม อย่างแมวก็มีข่าวเนาะ
นี่เหรอแมวตัวนิดเดียว
ฮะ
แมวตัวนิดเดียว
เออเออนะเนมีวิธีในการที่จะบอกคนที่ ดูแลจะดูแลตัวเองไงกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงต่างๆอาจจะเป็นตัวเราก็ดีเนป้องกันไงไม่ให้ไปกัดชาวบ้านหรือเผื่อลูกเนี่ยเนมีวิธีป้องกันไง
คือเราเราก็ต้องดูเด็กเราอย่างสมมติเราอยู่ตามชุมชนอย่างเงี้ยเราจะปล่อยเราก็ต้องรู้แล้วหมาตัวไหนดุหมาตัวไหนไม่ดุอะไรเงี้ยเราก็ต้องเราคอยระวังเวลาลูกออกไปเล่น
อืม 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 ไปถามเลยไปไป survey เลยไอ้นี่ดุนี่ไม่ดุเงี้ยหรอ
ไม่ใช่เราเราอยู่อย่างผมอยู่ในในในละแวกบ้านผมก็รู้แล้ว
รู้เราจะรู้ อืม
ไม่มีตรงนั้นไม่มีหมาตัวไหนกัดเลยมี
อืม
หมาผมตัวเดียวที่กัดเขา
อ๋อดีเนี่ย
ขนาดผมเจ้าของถามพวกมันดิ มันยังกัดเลย
อ๋อเหรอ นี่หมาอย่าง
คือมันเป็นหมาไอโบ้มันเหมือนเป็นหมาขี้ตกใจ
อ๋อ
คือถ้าใครก็แล้วแต่เดินผ่านไปเถอะไม่กัด
อืม
อย่างนั้นก็ไม่กัด
อืม
แต่ถ้าวิ่งแบบ มันนอนอยู่แล้ววิ่งแบบกระโดดปุ๊บมันงับเลย
เคยดูอะไรวะเคยมีสกู๊ปให้ดูแล้วไงในรายการแล้วจำไม่ผิดหมาเนี่ยเวลาที่ เราเดินไปที่เปลี่ยวๆแล้วหมามันอยู่เนี่ยเขาเขาจะมีพวกเขาอะเราต้องอย่าวิ่งหนีมัน
อ่าใช่
วิ่งหนีมันมันจะกลัวเขาบอกว่าถ้าคุณมีของโดยเฉพาะร่มน่ะให้กางร่มมันจะทำให้รู้สึกว่าหมาเนี่ยมันเฮ้ยแม่งตัวใหญ่ขึ้นเว้ยเราตัวใหญ่ขึ้นอะ
เหมือนเคยขี่มอไซค์อ่ะขี่มอไซค์อ่ะพอหมามันตั้งท่าจะไล่ปุ๊บ
เออ
พอเบรกปุ๊บ
อ่า
นั่งวิ่งหมดเลยพอเบรกตั้งกับตั้งแบบเหมือนจะลงหมาวิ่งหมดเลยแล้วเป็นอย่างนี้ประจำแรกๆก็ไม่รู้หรอกขี่ผ่านหมาเตรียมตัวยกขาอะไรหุบขา
เออ ไม่หรอกคือบางทีเราก็โมโหเหมือนกันนะแบบขี่จักรยานก็เคยเจอหมาวิ่งไล่มันอาจจะทำให้เราเสียหลักไงขับปุ๊บรถสวนมาชนเราก็เสียเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
นะฮะ
แต่ถ้าเจอแบบเนี้ยแบบในรูปเนี้ย
น่ารักจังอ่ะ
น่าน่าจะวิ่ง
น่ารักอ่ะนี่บอกน่ารักอ่ะ
เจอน้ำก็โดดน้ำเจออะไรก็วิ่งหมดอ่ะ แต่ถ้าให้เลือกระหว่างทางขวามีหมา
อ่ะ แล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ถ้าให้เลือกระหว่างทางขวามีหมา
เออ
ทางซ้ายมีเมีย
เออ
ผมวิ่งทางขวาดีกว่า
ไว้
เวลาเมียโมโห
เรียวอ่ะไอตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
น่ากลัว
ตัวนี้ก็ดุเหมือนกันนะ
ดูเขี้ยวเลยพี่
อ่ะมีอีกตัวมีอีกตัวนึง ทำไมทำร้ายกันอย่างเงี้ย ลองหมาดุ ดุยังไงมีคิ้วด้วย โอ้ย ทำไม
เจอผมเจอของผมอย่างไอหมาคาบดาบผมอะ
เออ
ที่เคยลงไปแล้วไม่รู้เห็นไหม
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้วทุเรศทุเรศนะฮะเอางี้เราไปฟังมุมมองของหลายๆคนดีกว่าโดยเฉพาะดาราศิลปินนะฮะที่เขาอาจจะเคยฟังข่าวหรืออาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขาก็ตามแต่นะครับมีน้องวิววรรณรสนะฮะน้องไอซ์รันยูแล้วก็รวมถึงซิริต้าเจนเซ่นด้วยไปฟังกันครับ
คือว่าจริงๆแล้วคือถ้าเป็นหมาแบบมีเจ้าของอย่างเงี้ยก็คือต้องอยู่ที่เจ้าของในการดูแลเราก็คือต้องดูแลทั้งสองฝ่ายคือถ้ามันเมื่อมันแบบห้ามไม่ให้เรื่องเกิดขึ้นก็คือเจ้าของก็ต้องดูแลหมาเราก็ต้องดูแลลูกหลานของเราอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าความโกรธแค้นอ่ะมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแต่ว่ามันมันต้องอยู่ในการระมัดระวังคอยดูแลกันมากกว่าเงี้ยสงสารแต่ว่าถ้าสมมติคือวิวคิดในใจว่าถ้าเออถ้าเป็นลูกเราเราก็โกรธไงแต่ว่าถ้าเป็นหมาเราเราก็โกรธด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นการร่วมมือกันนะคะทั้งหมดที่จะช่วยดูแลทั้งสองอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกไม่ค่อยดีอะนะคะก็ก็อยากให้คนเข้ามาดูแลเหมือนกันค่ะกับเรื่องนี้ค่ะบางทีเราก็ต้องเป็นเรื่องที่เราต้องช่วยเหลือกันและกันเองด้วยอะค่ะค่ะ
พี่ไอ้ว่าโอเคหนึ่งในจุดที่เข้าใจได้ว่าคนเรามันมีบันดาลโทสะแต่ว่ามันควรจะมีบันดาลโทสะแบบควบคุมตนเองนิดนึงนะฮะคือคือไอ้ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายคือหมาเขาก็เป็นสัตว์หน้าขนเขาคงไม่รู้เรื่องหรอกคนเองก็คงแบบโอ้กัดลูกเราอ่ะก็โมโหอะไรเงี้ยแต่ว่าคือจริงๆแล้วการไปทำร้ายเขาอ่ะคือเขาก็เขาก็เขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกหมาแล้วการที่แบบไปทำร้ายเขาขนาดนั้นแล้วเขาแบบมีชีวิตต่อที่ลำบากอ่ะมัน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 ก็ไม่ดีอะไรเงี้ยคือถ้าถ้าถึงขั้นแบบหมาตาบอดเลยมันก็คงรุนแรงจริงๆเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะ อาจจะให้บทเรียนเขาแต่ว่าอาจจะไม่อาจจะไม่รุนแรงขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าคือจริงๆพวกพวกสัตว์ทั้งหลายที่เป็นที่เป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราต้องทำให้เขารู้นะว่าการกัด การทำร้ายการอะไรอย่างอย่างที่บ้านก็เลี้ยงหมาเหมือนกันอย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะต้องมีตีเขาบ้างแต่ว่าตีแค่ในจุดที่ให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ควรที่จะทำแบบนี้อะไรเงี้ยเอออย่าอย่ารุนแรงกันเกินไปครับแต่ว่ามันก็ต้องระวังกันทั้งสองฝ่ายก็คือถ้าเรามีเด็กอยู่ในความดูแลของเราเราก็ต้องระวังเด็กของเราด้วยถ้าเรามีสัตว์อยู่ในความดูแลของเราเราก็ต้องระวังสัตว์ของเราด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็คืออะไรก็ตามอะครับคือไอ้ว่าความเมตตามันเป็นสิ่งที่ดีไอ้ก็ไม่ได้โทษแบบฝั่งที่เป็นฝั่งที่ ทำกับหมาว่าเอ้ยแบบ ไม่ควรจะทำแบบนั้นหรือว่า กับหมาว่าเฮ้ยไปกัดคนไม่กัดทำไมหรืออะไรก็ตามคือไอ้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครตั้งใจอยากให้เกิดแล้วก็จริงๆแล้วถ้า handle กันได้ทั้งสองฝ่ายแล้วก็ไม่ให้บาดเจ็บกันไปซะทั้งสองฝ่ายมันก็จะดีกว่า
ชอบไอ้พูด
ครับผม
รวมถึงเพิ่มเติมหน่อยเราต้องรู้ด้วยว่าอันนี้หมาเราธรรมชาติของหมาเราเป็นยังไง
ครับ
คือบางทีเนี่ยนะแค่เปิดประตูปุ๊บมันวิ่งพรวดไปแล้วอะ
ใช่
เราต้อง เรียกว่าถ้าเรารู้ธรรมชาติของหมาเราต้อง
เตรียมพร้อมป้องกันใช่
จับมันเข้ากรงก่อน เออเพราะบางทีเนี่ยเราโอ้โหไม่ทันตั้งตัวจะเปิดประตูเอารถออกเนี่ย
ไปแล้ว
มันวิ่งไปละกัดชาวบ้านชาวช่องละก็ซวยไปก็
ยิงไอ้พวกที่ผมบอกพวกพิทบูนั้นรั้วต้องต้องสูงมาก
เออพี่กลัวพิษบูมากเลยอะเพราะถ้าโดนฉกนะต้องไปที่สถานสถาน
ต้องสูงมากอ่ะ เฮ้ยเล่นไปแล้วว่ะพี่เล่นไปแล้วอ่ะพี่เล่นซ้ำทำไมอ่ะ
เอาเล่นแล้วเหรอ ก็เผื่อว่า ก็เผื่อ rerun ได้ไง
โห
rerun ได้ไม่ควรเล่นใช่ไหมนะฮะก็ฝากไว้แล้วกันนะฮะโดยเฉพาะคนที่บอกว่าตัวเองรักหมารักแมวก็ตามแต่นะฮะต้องเอาใจใส่นอกเหนือจากการที่คุณเอาใจใส่มาแล้วคุณก็ต้องเอาใจใส่ในเรื่องของสวัสดิภาพของคนที่อยู่รอบข้างคุณด้วย
อ่ะ ครับ
นะฮะเอาละฮะเดี๋ยวเบรกกันแป๊บนึงดีกว่าใครที่อยากจะเพิ่มเติมเรื่องของข้อความนะครับ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ มา ส่งกันได้นะครับแล้วก็ใครอยากจะแชร์ประสบการณ์เรื่องของเหตุการณ์หมาไปกัดคนหรือว่าอาจจะเป็นเคยมีคนกัดหมาไหม ไม่มีเนาะ
ยังไม่เห็น
เออ มีแต่หมากัดคนนะอ่ะก็แชร์มาได้นะเบรกหน้าเราจะพูดถึงเรื่องของ
ยังไม่เห็น
เอ่อมีเคสหนึ่งเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ยาเสพติดครับผม
ไม่ใช่ใครอื่นครับเด็กปสองติดยามีพี่ชายมหนึ่งเป็นเอเย่นโอ้ย
ต้องต้องให้พี่อธิบายแล้วล่ะเพราะว่าไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่
เหรอ
ใช่ต้องให้พี่อธิบาย
ไหนดูซิเดี๋ยวอธิบายอยู่
ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่อง
เลเวอร์อาร์เซนอลฮะ
ปะ อ๋อเดี๋ยวผมอธิบายเองก็ได้เรื่องนี้โอเคโอเคเดี๋ยวอธิบายเอง
อธิบายฮะ มีเงินฉีดไหม
ฮะเอาเอาเอา
อาฉีดสักพันหนึ่ง